เด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กน้อย ขี้โมโห หงุดหงิดตลอดเวลา พ่อของเขาตัดสินใจหยิบเอาตะปูหนึ่งถุงมาให้ และบอกให้เขาต้องตอกตะปูเข้าไปที่รั้วทุกครั้งที่โมโห วันแรก เด็กชายตอกตะปูเข้าไปที่รั้ว สามสิบเจ็ด ดอก เด็กคนนั้นจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเอง ผ่านไปวันแล้ววันเล่า จำนวนตะปูที่เพิ่มขึ้นต่อวันก็เริ่มลดลงลดลงทีละน้อย เขาก็ได้พบว่าการควบคุมอารมณ์ไม่ให้โมโห ไม่ให้โกรธนั้นง่ายกว่าการตอกตะปูเป็นไหนๆ จนกระทั่งถึงวันที่เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ตลอดเวลา เขาจึงเดินไปบอกพ่อ เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นแหละ ก็ได้แนะนำกับเด็กชายว่า ตอนไหนที่ควบคุมอารมณ์ได้ ให้เขาไปดึงตะปูออกทีละดอก ทีละดอก วันแล้ววันเล่าผ่านไป เขาก็เดินไปบอกพ่อว่า เขาดึงตะปูออกมาจนหมดแล้วครับ พ่อจึงจูงมือเด็กชายคนนั้นไปที่รั้วและพูดว่า ลูกรักทำดีมาก แต่ดูรอยที่รั้วนี่สิ มันไม่มีวันเหมือนเดิมแล้ว เมื่อลูกพูดสิ่งต่างๆด้วยความโกรธ มันก็เหมือนการสร้างรอยแผลเป็นไว้ ลูกเอามีดไปแทงคนอื่น แล้วค่อยกล่าวขอโทษ ย่อมทำได้ แต่มันไม่สำคัญว่าจะพูดขอโทษสักกี่ครั้ง เพราะรอยแผลเป็นก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ข้อคิดสำหรับเรื่องนี้ จงควบคุมอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ และอย่าพูดอะไรที่คุณอาจจะต้องมาเสียใจภายหลังได้ ในตอนที่โกรธ บางครั้งในชีวิตอาจจะไม่สามารถเอากลับคืนมาได้